สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
อยู่วัดกำแพงใหญ่ครับ
โอ้โห อันนี้ปราสาทครับ ปราสาทครับ
ปราสาทอันศิลาแลง
ปราสาทศิลาแลงเพิ่นว่า
นี่
โอ้
เลยครับ มองก็เป็นมณฑป โอ้ย พวกเรา เอ้า ยังไม่ได้ อ้าว หัวเราะยังกัน ไปเลยครับ
โอ้ย ป๊าด พี่น้องครับ มาลำดูๆ ก็บ่ได้มีโอกาสที่สิขึ้นมาเบิ่ง พี่น้องครับ หลายๆ เทื่อก็บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อ
สระกำแพงใหญ่
วัดสระกำแพงใหญ่ เพิ่นติดอันกระจกไว้กันคนนั้น
แม่นๆ ครับ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์สำคัญนะครับพี่น้อง เป็น
มีอักษร
แม่นครับ
เนาะ เป็นอักษรโบราณ
ก็เลยต้องกันไว้นะ เพราะมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
นี่เราเห็นบ่ คันบ่กันไว้จังซี่ล่ะ เห็นบ่ ฮอยคนมานั่ง ฮอยคนมา ป๊าด พี่น้อง เป็นหม่องอีหยังน้อนี่เนาะ นี่เนาะ เป็นหม่องอีหยังเพิ่นเนาะ ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อีหยังนี่บ่ น้องๆ วัยรุ่นเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดแบบว่ากันไว้เนาะ
แต่ตัวนี้น่าสิเป็น
แม่น เพิ่นเฮ็ดกันไว้ เสริมไว้
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่า ก็ต้องบำรุงบูรณะเป็นธรรมดา
ครับ
นี่ครับ นี่ อันนี้คือสภาพหิน หินเก่าครับ นี่พี่น้องครับ
เนี่ยเป็นรูเป็นหยังเนาะ
นี่คือหินเก่า หินศิลา
เบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย สะออนเลย สะออนเลยบัดนี้ เพื่อเป็น มาลำหลายเทื่อแล้วเด้ เทื่อหั้นบ่เคยแบบมาเลาะจั่งซี้แม่น
มากะนอนพัก
มาก็นอนแม่น เข้าใจอยู่ตัว อันวิถีหมอลำเนาะ
ครับ ก็บ่ได้
ตื่นขึ้นก็ได้เฮ็ดงานแล้วแหม
ก็บ่ได้มา
ไป เฮาไปเบิ่งอันใหญ่นี่
อันนี้คือศูนย์กลาง
เอ้ยเพิ่นฮู้จักเราแล้วฟ้าวฟ้าวมาตัน
เขาฮู้จักเฮา
<laughs>
เขาถอดเกิบบ่ข้างเขาบ่
บ่ฮู้คือกันบ่มีหยังเดะ
ตะกี้ผมว่าน่าสิเป็นศิวลึง
เนาะ
ศิวลึงก็คือ ที่ว่าเขาเอาไว้บูชาพระศิวะนะ อันนี้คือเบิ่งคนสมัยตะกี้ที่อ้าย
อืม เนาะ
อันนี้นี่
อันนี้
เขาฮู้จักเฮา
โอ้โอ้ตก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 
ตอนนี้เขาถ่ายทีมงานเฮา นะครับเฮาถ่ายทีมงานเฮามาเราจะถ่ายทำ MV นะครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
นี่นะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ
ออนซ่อนเนาะ ออนซ่อนเนี่ย ออนซ่อนคนสมัยเก่าไหม
ขนา ดว่าแบบ บ่แม่น คือจั่งอิหยังเกาะ เมืองอิหยังเกาะที่อ้ายเว้ากับตันไหมอยู่ที่ว่าเออเขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง
มันก็ยังแบบว่า สุดยอดแหมมันทึ่งแหมมึงเนี่ยเขาเจ้ายกหินมาตัดต่อใส่จั่งใดแกะจั่งใด
ติดจังไดติดเอาหยังติดซั่น
แม่น
มันบ่มีซีเมนต์คือสมัยนี้เด้ ก็ยังสงสัยอยู่ว่า
มัน โอ้โฮ
แล้วมันซ้ำกันเลยเด้
นั่นไง
มันเลี่ยงพอดีไหมครับ
แล้วเอาหินใหญ่ๆมาตัดใส่จั่งซี้แหมเรียงกันจั่งซั้นแหมเห็นไหม
แม่นครับ
อืม
แต่ว่ามันก็สิมีบางอันที่ว่าเขาบูรณะเนาะ
แม่นครับแม่นมัน ธรรมดาล่ะก็สิหลายปีแล้วเนาะ
หลายพันเนาะ
อ้อ แม่น
พี่น้องลองคิดว่าหลายพันปีเนาะ
เราขึ้นมาเบิ่งเทิงๆอีกพี่น้องครับ
มันหินน่ะตะกี้ก็เป็นบันไดดีๆแหละแต่ตามกาลเวลาเนาะครับ
ฝั่งทางนี้ แม่น ช่องเขาช่องหยังจั่งซี้เนาะโอ้ เราย่างไปจั่งซี้ได้บ่น้อนี่ได้อยู่
เย็นเย็นอันนี้เป็นประตู
เย็นเลย
กำแพงข้าง
เห็นถึงแบบว่า คนสมัยเก่าจั่งซี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็เก่งเนาะ
แต่มันขลังดีเด้เบิ่ง ขลังไง
ขลังแล้วเนาะเนี่ยโอ้ถึง มาสุดกำแพงส่ำนี้ ก็สิว่าจั่งซั้นอ้ายเห็นเณรเพิ่นนั่งเบิ่งเทิงจั่งซี้แหมเบิ่งหมอลำแหม
อ๋อโอเค
หมอลำซั้นสิตั้งหันเวทีมาจั่งซี้
เนาะ
แม่นหันมาทางนี้ เนี่ยทุกๆปีเลยน่ะ
ครับ
หมอลำก็สิอยู่ตรงนั้นล่ะ
นี่ผม ครับผมอยากแต่ที่ชัดแจ๋วเลยมั้ง
หน้าเวทีสิสุดต รงอาคารแดงๆนั่นน่ะหน้าเวทีสิสุดตรงนั้นพอดีแล้วก็อวยหน้ามาทางพี่คนหนึ่งก็สินั่งอยู่พี่ แม่นเณรแหน่หลวงพี่แหน่เพิ่นก็สินั่งอยู่เทิงนี้
มุมนี้สิชัดแจ๋วเลยชัดแจ๋ว มุมนี้ชัดแจ๋วเนาะ
แม่น นี่รถเราจอดอยู่นี่เด้อพี่น้องครับ โอ้ อลังการเว้ยเนาะ
มันเย็นผมว่ามันเย็นบอกบ่ถูก
เข้ามานี่รู้สึกเย็นแบบ แอร์ไหม โอ้ มันเป็นไปได้จั่งใดวะ นี่ ชื้นเกิดจนเกิดความชื้นพี่น้องเบิ่งเอา
ชื่น
จนเกิดตะไคร่จนเกิดอันนี้มันด้วยความที่มันเย็นเด้พี่น้องนี่
เนี่ยผมว่าการเลี้ยงหินของสมัย
มันที่ละที่พี่น้องครับ
แล้ว มันบ่คือกับเขาเอาเอียงมาแปะเดี๋ยวมันคือกับเอาหินมาวางทับกันไว้ซื่อๆแต่เป็นหยังมันคือแน่นได้บ่เข้าใจ
น้ำหนักไอ้ว่าน้ำหนักของหินแต่ละอันมันกดทับกันไว้ไหม
แต่ว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิปาดหินได้เรียบจั่งซี้
เนาะจังนี้เนาะนี่เนาะ
สกัดได้
นี่ไหม
จั่งซี้ผมบ่เข้าใจ
นี่คือพื้นเก่าบ่ทันได้ถูกฝนถูกหยังคือยังซุ่มด้านข้างอะนะ
แม่นครับ
เนี่ยซุ่มนี้มันสิเรียบเรียบบักคักเลยพี่น้องสังเกตเบิ่ง
เฮ็ดได้จั่งใด
เรียบดี
อะ
จักปีแล้วนี่
หลายพันผมบ่แน่ใจกัน
พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้องครับย่างชมบรรยากาศพร้อม
ได้เบิดมื้อ ผมบอกเลย
โอ้ยเย็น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  เย็นเลยล่ะ คือว่าเย็นเลยล่ะนี่ พู้นน่ะ อันที่น้องๆเขาจะย่างไปเมื่อกี้นี้แม่นบ่ฟังทาง
แม่น
ก็สิโค้งไปคือกันนั่นล่ะเนาะ
คือกันครับแม่นครับเพราะว่าผังเมืองกันเลย สองฝั่งก็สิคล้ายๆกันครับ
เนี่ยครับเบิ่งจากมุมนี้เอา
อ๋อผมรู้แล้วตรงกลางนี่ครับ
ฮะ
อันแรกที่เราเข้าไปก้าวเข้ามา
เป็นประตูใหญ่แม่นบ่
นะครับนี่ ตรงนี้ฮะ เขาสิเอิ้นว่าโคปุระโคปุระคือซุ้มประตู
อ๋อ
ซุ้มประตูขั้นแรก โคปุระ มองนี้มองอาจจะเป็น ปราสาทประธานก็คือปราสาทหลัก ที่อยู่กึ่งกลางของปราสาท นะครับ ถ้าที่ผมอ่านมาตรงนี้จะเป็นโคปุระ ซุ้มประตูทางเข้า
แต่ก่อนนี่สิมีเป็นหลังคาบ่
น่าสิมี
เนาะ
กาลเวลามัน
นั่นบ่หลังคาจั่งซั้นบ่คือจั่งเพิ่นเฮ็ดสร้างขึ้นใหม่นั่นบ่
น่าจะเบิ่งอาจสิ บ่แม่นครับอาจสิ
เนาะ
จั่งซั้นหรือบ่
มีบ่น้อนี่อักษรบ่มีเลย
บ่มีน่าสิมี
มีแต่หม้องเดียวนั่นล่ะ
แต่ว่าผมน่ะแสดงว่าหม้องนี้น่าสิ เป็นอักษรขอมครับ
แม่นบ่
ครับ
ขอมโบราณบ่
เป็นของโบราณเลยครับพี่น้อง
นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ผมอ่านบ่ออกดอก
เดี๋ยวไปตีเลขนะมันบ่แม่น
อ่านบ่ได้ดอกหลายปานนี้ ภาษาบ่แม่นภาษาบ้านเราเนาะ
แต่ว่านักโบราณคดีเขาเคยแกะ
แม่นบ่
แล้วเอาไปแปลอยู่เดะ ต้องไปหาข้อมูล นะพี่น้องถือว่าเป็นหลักฐานสิ่งสำคัญนะครับประเมินค่าบ่ได้เดะนี่
เนาะ รอยเจาะนี่คือหยังน้อนี่เนาะ อาจสิเป็นเชื่อมจุดเชื่อมต่อบ่
น่าสิเคย ชื่อ อาจสิเคยเอาไว้ยกหรือบ่ แต่กี้รูมัน อาจสิเอาแบบ
เดาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่รู้จักนำดอก
บ่รู้เนาะมันแนวพันกว่าปีเนาะพี่น้องครับ
แม่นครับพู้นน่ะ มันเขาเจ้าตัดเขาเจ้าต่อติล่ะ เอ้าคลิปนี้ก็มันสิยาวนะพี่น้องครับ ดีทวีศักดิ์ครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม
ได้ไปเตรียมตัวแล้วนะ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาอาบน้ำอาบหยังเตรียมตัวแล้วครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่ครับ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษครับ ของดีเมืองศรีสะเกษครับ พู้นน่ะ โอ้ย สะออนหลายพี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ